โอเคกะกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้กามาอยู่กับช่อง ObCat นะ เดี๋ยววันนี้อากาศสิว่าเอ่อ หนึ่งกิจกรรมใหม่นะหานค่ายแห่งความมืดนะ ซึ่งเราท่าเอ่อประมาณ อ่า ห้านาทีนะจึงตอนนี้ก็เป็น สิบสองโมงหนึ่งนาทีนะ โอเค เดี๋ยวก็ สิไปอ่า รุ่นเลยว่าเราสิได้จักเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวไปใส่วะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะจะนี่วะ หันข้างเนาะ นี่ เดี๋ยวสมาลุ้นกันเลยทุกคน ให้ทุกคนทายว่าอ่าคอยซีได้เท่าไหร่นะว่าคอยซีได้จักเปอร์เซ็นต์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะ เอาสินับถึงสามหนึ่ง สอง สาม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้ตายแล้ว ก็ได้น้อยเท่าวะ อ๋อ ของที่เราจะได้ก็มีพวกบัตรเป็นสื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าง ชุดนี้มันเท่บ่วะ ก็บ่ปานใดนะ เอ่อ ตัวที่เราอยากได้เบิ่งสลับก่อน สลับที่ผู้ชาย ผู้ชายเฮ้ยมีชุดเอชุดเลย อ่าบัตรเปลี่ยนสื่อนะ ก็ท้าใจนะ อันนี้ บ่เอานะ มันแพงโพด โอเค อันที่เราอยากได้ก็จะมีอ่า บัตรเปลี่ยนสื่อนะ ซื้อไปเลย อ่า เฮ้ย ได้จักอันวะ ได้สอง โอเค หมดแล้ว ต่อไปก็เป็น นี่เลย เอามันสำนี่เหรอวะ ได้สำนี่วะ เฮ้ย หมดแล้ว ต่อไปก็เป็น อันนี้นะ โอเค สิบอัน เสื้อมันเอากลับไปจะได้ปานใด ไปสลับวันเก่า โอเค อันนี้เราก็สิเอาอ่า เพชรเรายังเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อย โอเค ยังสามร้อย สามร้อยเอาบัตรเป็นสื่ออีก เผื่อไว้ทุกคน บัตรเป็นสื่อเขามีเท่าไหร่แล้ววะ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ ยัง โอเค ก็ประมาณนี้นะ อ่า ของก็จะมีซ้ำนี้เนาะในนี้นะ โอเค ซื้อหมดแล้ว ของมันสิอยู่วันไหนวะ มันน่าจะอยู่ในนี่เลยนะ เอากดผิด กิจกรรมนี้ครับไปไวมาไวนะ อ่า นี่มันเป็นซื้อสามใบ กาตู้สองร้อยอ่า โอเค เดี๋ยวจะไปเปิดกันเลย เราจะได้สกินปืนแหละ เออเขาดีใจไว้ตอนนี้ อ่า สุ่มมันนี่นะ โอเค มา เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยสิบอันเลย อือหือ เปิดมาแล้ว โอ้โห ยังห้าอันเลย มาทีละอัน บ่ได้ครับ ชุดนี้ก็ไม่อยากได้ไปไหนแล้วนะ ขาเซิน มากดต่อ โอ้บ่ได้ไป ออกยากคือกันในสุดนี้ เดี๋ยวชุดเป็นของทองบ่ อ๋อกองสีทองนะ คือบ่ได้หรอก เพราะได้ต้องออกสีทอง โอเค เบื้องแรกคือสิบ่ได้หรอกนะ อ่าก็ได้อีหลี มา นี่ต่อเดียวอยากได้อีหลีนะ เป็นอันนี้เลย อ่า เดี๋ยวกดเป็นทีละกล่องนะบางทีมันจะออกไวนะ เทียมออกแล้วมันสียากนะ โอ้โห ได้สักสี่ชั่วโมง เอาสีทอง โอ้ ลัคกี้สเต็มแปดสิบแล้วทุกคน ออกมา โอ้ my god บ่ออกเลย เดี๋ยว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 มันคือบ่ออกวะ มาสิบอันเลย ออกแน่นอน ออกแน่นอน ออกบ่ ออก โอ้ ดวงเขาคือมันสวยแท้วะ ลัคกี้จนเก้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยยังบ่ทันได้ครับ สิบ่ออกอีหลีบ่ โอ้โห โอ้ มันสิบ่ออกอีหลีบ่วะ ตาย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  ลัคกี้สเต็มหนึ่งร้อยยังบ่ออกซ้ำ จงออกมา จงออกมา โอ้ย ตาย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  ออกยากออกสาแท้ เฮ้ย ออกโคตรยากเลยเว้ย มาของปลอบใจ อันนี้ก็ได้ อืม มันออกยากออกสาแท้ ออกเห็นยังสามสี่ชั่วโมงนี่ What? คือมันคืออหย่างวะ เดี๋ยว ของที่ได้มามีแก่ของเซา Oh my god แลกอันนี้อีกอะ ออกโคตรยากเลยทุกคน อื้อหือ ออกยากเกิน เกม หมดคำสิเว้าแล้ว ออกยากเกิน เดี๋ยวผมเบิ่งสกินปืนนะ สกิน เอ็ม โฟร์ หนึ่งวัน เอ็ม พี ห้า สามวัน เขาจะได้อยู่เนาะสกินปืนนี่ มันดับอัตราการยิงมันสองแล้วก็ มันยำหนึ่งนะ ก็จะได้อยู่ อันนี้ก็สามสี่ชั่วโมง สามวัน ออกยากอีหลีเว้ย ปืนนี่ เสียหมาเห็ดสัง เฮ้ย จิบหายแล้ว เฮ้ย หมด หมดละล่าคลิปนี้บ่ได้อิหยังเลย โอ้โห โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้นะสำหรับใครที่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอระบายก่อน เฮาหมดย้อนการสุ่มจังซี่ก็หมดไปอ่า สี่ห้าล้านแล้วเนาะสำหรับเงินลาวเนาะสี่ห้าล้านแล้วหมดนะ <sighs> จักสิเฮ็ดได้ฮอดมื้อใดนะ เริ่มเฮ็ดแบบนี้แล้วนะทุนเราก็บ่หลายเนาะเงินก็แบบบ่หลายเนาะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละเออก็สำหรับใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย